นี่คือตัวการันตีว่าออร์แกนิก 100% ค่ะ นี่
นี่ไงนี่ไง
ที่ปะเอาได้สิเยอะมาก
มาช่วยกันจับนี่ไงก่อนจับได้ตัวหนึ่ง
ก็หนู
เออนี่ไง
นี่ให้ดูฝั่งนี้ตรงนี้มีเต็มเลย
ดูสิ เยอะมาก ถ้าเปรียบเสมือนหน่วยงานออร์แกนิกอ่ะนี่ก็คือเจ้าหน้าที่ <laughs> เจ้าหน้าที่ที่มาให้คะแนนออร์แกนิกกับเราอ่ะ มาเยอะมาก นี่ก็แบ่งกันกินนะฮะ
ต้องดูอย่างต้นนี้เห็นไหมเขา
เราก็ให้กินแล้วแต่ถ้าปล่อยไว้อีกมันจะกินหมด อ๋ออย่าเอาเหรอไม่กอนก็หาสิ
ดูอย่างต้นนี้ดูสิเหลือแต่กิ่งอยู่แล้ว
กอนก็หาสิ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
ไม่ได้มาแค่ไม่ได้มาดูแค่วันเดียวเองนะเนี่ยดูสิกินไป
นี่ให้มาดูใกล้ๆ
คือ
เยอะมากเลย
มาแบบมาเยอะมาก
เจ้าหน้าที่ นี่กินเก่งมากเลย
ออร์แกนิก
อันนี้
นี่ตรงนี้ก็
นี่ก้อน
อ้าวดู
มี
เนี่ยก้อนจับได้
ก่อนจับตรงนี้3ตัวดูสิ
โหก้อน
3ตัวลวกเลย1 2 3
โอ้โหป๋าให้ทุกคนดูใบนี้
ไหน
นี่นะ
ดูตั้งแต่ตรงนี้ยันด้านหน้า
โอเค
โอ้โห
โห
โอ้โหนี่ก้อนนี่ไงมาจับตรงนี้นี่ไงนี่ไงมาช่วย
นี่ไง
ก่อน
ป๋าจับเร็ว
นี่ไงนี่ไง
เห็นไหม
นี่ไงเต็มเลย
นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
เต็มเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอันนี้
ดูตัวนี้ตัวนี้อ้วนมาก
อ่ะก้อนจับแล้ว
ใส่ถ้วยก่อนใส่ถ้วยก่อน
ตัวนี้อ้วนมาก
ใส่ถ้วยก่อนโอเคเก่งมาก
โห ก็จับเยอะมาก
厉害哦
อืม
厉害哦这小子
เก่ง
<laughs>
ไอ้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้รีถือนะเนี่ยคุณเห็นไหม
โอเค นี่ก่อนอ้วนๆอ่ะเอาเลยอ้วนๆเลยอ้วนๆไหนจะเอาตัวเล็กๆ
นี่ 这里这里这里肥肥的帮拿帮拿 OK，然后放在碗中，放这里放这里
เอาอันนี้
放这里
นี่อ้วนๆเลย
โอเคเก่ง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  อ่ะเก่งเก่งกันเย่เย
เก่งๆมา
เย
่
yes yes
้
คือก่อนเขายังเบามือไม่เป็นเนาะเขาจับจนเล็บเขียวหมดเลยดู <laughs> เขาจับแล้วบีดแรงไป
<laughs>
อ่ะก่อนจับอีกสิเนี่ยบีชี้
ก่อน
นี่ไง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 ตรงนี้ตรงนี้
ให้ลูกดูนี่ไง
ชีเมโจได
นี่ไงก่อนตรงนี้
ก่อนนี่ไงนี่
ตอนนี้ไงสองตัวสองตัวสองตัวนี่ไง
โอ้โหตัวนี้เต็มเลยจะเก็บตัวเล็กก่อน
เฮ้ยตกไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะนี่ไงนี่ไง
นี่ตัวนี้จะเก็บให้
เอาเลยเอาเลย ถ้าเอาหมดทั้งหมดนี้ก็น่าจะมีเกิน100กว่าตัวอย่างต่ำ
อ่ะเก็บสิอ่ะ
โอ้เก่งมากนี่ไงตัวหนึ่งนี่ไง
กันมาเก็บ
นี่เต็มเลย
这里还有一个这里还有一个这里还有一个
นี่ข้างในนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวโอ้โห
ข้างในนี้ ข้างในนี้
มากันเยอะมาก
นี่
เอ้ยเก่งมาก
เรา
ป่า
ต้องช่วยกันเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะสอนลูกหลายภาษาด้วยมาที่รักผมไม่รู้ว่าคุณกลัวหนอนหรือเปล่านะแต่คุณก็ต้องช่วยร่วมด้วยช่วยกัน
ถ้าไม่ใช่หนอนบุ้งละได้อยู่เข้ามาก่อน worm
จะให้
จับให้นี่ไงนี่ไง
อ๋อจับให้จับให้โอเค
อ๋อโอเค
อ๋อถือให้ก็ต้องบอกว่าถือให้
โอเค
ก็อย่าเทนะ
Don't drop it, okay?
ถ้าดูดีๆถ้าดูดีคือเต็มทุก กิ่งแล้วน่ะ
Do not drop it. เฮ้ยนี่ไงนี่ไงตัวหนึ่งอ้วนๆกล้าสิ
ไม่มีกล้าจับด้วยเหรอเนี่ย นี่เด็กกรุงนะเนี่ย
ไหนดูสิ
ถ้าไม่ใช่หนอนบุ้งละกล้าจับอยู่ อ่ะ
โอ้โห
รู้สึกกันก็จะสนุกมาก
นอนบุ้งเป็นหนูหนู
ชอบมาก
เนี่ยก่อน
ก็วิ่ง
อ่ะนี่ไงนี่สองตัว这里有两个这里有两个
worm โห
哎这里有两个
เทียบเลยดูกิ่ง
OK
กิ่งนี้คือสุดยอดมาก
นี้ดิ
OK 这里有两个快点帮忙拿เอ้ย
อยู่กันทั้งตระกูล
厉害哦
โอ้
นี่
ตระกูลชิม อันนี้เป็นลูกหลานของชิเมโจไดทั้งตระกูลย้ายมาอยู่นี่หมดแล้ว
ชีโมโจได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราให้มังกรดูชิเมโอ้ย
ฮะ
ให้เลยนะ
อ้าวเอาตัว
โอ
อ๋อ
เมื่อกี้หายไปไหนแล้ว
้เยอะแล้ว
ไหนก่อนพูดสิ worm
ให้เลยนะ
เอ้ยเมื่อกี้ถ่ายอย่างงี้เห็นขนตาลี่ยาวมากเลยดูสิ
เดินได้
<laughs> เป็นการสากให้กับตาได้เลยนะเนี่ย
It's a worm. Yeah, vegetable worm. You see all this worm eating all the vegetable leaf.
ไหนดูซิ
Hmm?
ลี่ต้นนี้ก็เพียบเลย
คะ
โอ้โห
ไหน
โอ้โห เยอะไหม
โอ้โห ถ้าสังเกตดูดีๆนี่คือมีแทบทุกกิ่งเลยนะเนี่ย
So many.
你尽量
ตรงนี้ก็ม
教他，宝贝，
Oh, so many, huh?
ี
尽量教他英文哈。
อ่ะตัว Come on, come over here. Let's find some more worm. Can you spot the worm? Oh, gone here.
ไหน
Okay, pick it, pick it up. Pick it up.
มีไหนอีก
Yeah, pick it up. And put it in the bowl.
พิกเตอร์
Put it in the bowl. Ah, very good.
โอเค ก็เป็นขอบคุณหนอนเนาะที่มาช่วยกินผักแล้วทำให้เรามีกิจกรรมดีๆ
Thank you. And over here.
นี่ไงตัวนี้ก็มี
อ่ะช่วยกันเร็ว
Right here. Oh.
ฮึบ
เก่งมาก นี่ครับ
Is it cute?
นี่คือตัวการันตีว่า ผักที่เราปลูกในสวนทั้งหมดเนี่ย
เอาไปแล้ว
ออร์แกนิก
เป็นออร์แกนิก
Gone, come back.
100% ก่อนมานี่ตรงนี้ยังมีอยู่
100% เพราะฉะนั้น
Come back, come back.
SC ที่ทานผักของแอลลี่เนี่ย ก็
มี
อุ่นใจในความปลอดภัยได้เลยนะฮะ
อุ่นใจได้เลย ใช่ เพราะว่าทั้งครอบครัวเราเนี่ยก็กินผักจากสวนของเราเองนี่เลย
โอเค ใช่ โอเค
อ่า
มากา รันตีความออร์แกนิกกันเพียบเลย
You want to pick up some more? อ่ะ You want some more? You want to pick some more? Let's find it.
โอ้ ต้นนี้ยังไม่หมดเลยนะน่ะ
Let's find.